สวัสดีครับน้องๆทุกคนวันนี้เจอกับพี่อีกแล้วนะครับผมในการวิชา GEN PHYS 1นะครับผม วันนี้พี่ รู้สึกหนาวนิดนึงเลยขออนุญาตห่มผ้านะครับ มาวันนี้อยู่ที่บทที่ 16 17 และ 18 ครับผมพี่การสรุปรวมว่า บทเนี้ยสามบทนี้จริงๆมันคือบทเดียวกันที่น้องๆเรียนใช่ไหมครับบท 16 17 18 มันคือบทรวมของ เรื่องเวฟหรือเรื่องคลื่นใช่ไหมครับผม ขออนุญาตเพิ่มนิดนึงตรงนี้มี 18 ไปด้วยอ่ะปึ๊บ ไปดูกันเลยดีกว่า ก็มาดูที่หัวข้อที่หนึ่งครับประเภทของคลื่น คลื่นที่เราเรียนเนี่ยแบ่งสองลักษณะใช่ไหมแบ่งจากสองลักษณะคืออาศัยตัวกลางกับตามลักษณะการเคลื่อนที่ เนาะจะมีอาศัยตัวกลางเป็นคลื่นกลคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ลักษณะการที่จะเป็นคลื่นตามยาวคลื่นตามขวาง อันนี้รู้เนาะคลื่นตามยาวยกอย่างเช่นก็คลื่นเสียง คลื่นตามขวางก็คลื่นในเส้นเชือก ถ้าคลื่นกลก็คือคลื่น เสียงก็คลื่นตามขวางแหละ เนาะ ส่วนคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าคือคลื่นที่แบบไม่ต้องใส่ตัวกลางก็ได้อย่างเช่น รังสี นู่นนั่นนี่อย่างนี้เนาะมันก็เป็นคลื่นอย่างหนึ่ง คราวนี้มาดูกันในฟังก์ชันคลื่น เมื่อมีคลื่นต้องมีฟังก์ชันของมันแน่ๆถูกไหม ซึ่งฟังก์ชันของมันก็คือ y ที่กับ เวลาใดๆ เนาะ โดยที่ไอ้ตัวเนี้ย ให้เราเช็คจากตัวนี้ มันเป็นสองกรณีก็คือ เท่ากับ f x ลบ vt แล้วก็เท่ากับ f x บวก vt สองตัวนี้ต่างกันยังไง ต่างกันที่เครื่องหมายบวกลบครับถูกต้อง เครื่องหมายบวกลบนี้จะบอกอะไรได้ถ้าตรงนี้เป็นเครื่องหมายลบใช่ไหม มันจะบอกว่าคลื่น เคลื่อน ไปทางซ้าย หรือคลื่นมันเคลื่อนที่ไปทางบวกนั่นเอง ถ้าเกิดตรงฟังก์ชันระหว่าง x กับ vt เนี่ย มันเป็นบวกแสดงว่าคลื่นเนี่ย เคลื่อนไปทาง อ๋อขออภัยครับสลับกันครับสลับกัน ทางขวาสีอันนี้ทางขวา เพราะขวาเป็นบวกเนาะซ้ายเป็นลบก่อนนะพี่กลับด้านนิดนึง เพราะซ้ายถ้าเกิดเป็นแกนใช่ไหมฝั่งเนี้ย ทางขวาคือติดลบถูกไหมส่วนฝั่งซ้ายเป็นลบฝั่งซ้ายเป็นบวกเนาะถ้าเรามองจากตรงนี้เข้าหน้าจอหาพี่เนาะ ตรงเนี้ยไปเนี่ยปุ๊บอย่างเงี้ยเนี่ยด้านนี้เป็นบวกก็คือ1 2 3เนาะอันนี้ลบ1ลบ2ลบ3ถ้าตรงฟังก์ชันมันเป็น x ลบ vt หรือเป็นฟังก์ชันอะไรก็ตามที่มี x ลบ vt เนี่ยลบระหว่างนั้นก็คือไปทางนี้ครับผมก็คือไปหา1 2 3อย่างนี้ไปเรื่อยๆเนาะ โอเคนะครับ ต่อมา เพิ่มเข้าไปนิดนึงนะครับน้องๆทุกคน ฟังก์ชันคลื่น แบบไซน์ ฟังก์ชันคลื่นแบบไซน์คืออะไร ก็คือที่เราน่าเห็นบ่อยๆนะฮะก็เป็นอย่างนี้ ปึ๊บ ปึ๊บอย่างนี้เนาะ ตรงนี้เป็นค่า y เป็นสีนี่แหละ y ที่ตรงนี้เป็น x ขึ้นกับ x นะหรือ กับ t คือเวลาใช่ไหม ถ้าขึ้นกับ t ดูนะไอ้ตรงระยะระหว่างคลื่นตรงเนี้ย สันคลื่นสันคลื่นเนาะ ตรงนี้คือคาบนะครับ ส่วนถ้าเกิดขึ้นกับ x พี่ใช้สีดำแล้วกัน หนึ่งลูกคลื่น ตรงนี้ก็คือ แลมดา ก็ตามที่เราเรียนมาเลยนะครับ แป๊บนึงนะครับ ซึ่งไอ้ตรงเนี้ย ฟังก์ชันจะเขียนอย่างนี้ก็คือ yxt ใดๆ เท่ากับ a sin 2 พายส่วนแลมดา คูณกับ x ลบ pt อย่างนี้ ลืมนิดนึงตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือ amplitude ก็คือ a ก็คือระยะสูงสุดที่มันมีเนาะ amplitude เพราะฉะนั้น ในรูปทั่วไปเราเห็นประจำเลยอ่ะ ใช้สีนี้เลย รูปทั่วไปที่เราเห็นประจำเลยเนาะจะเห็นเป็นแบบรูปนี้ก็คือ yxt เนี่ย เท่ากับ a sin kx ลบโอเมก้า t โอ้ มีบวกนี่บวกไฟล์ด้วย ซึ่ง ค่า k เนี่ยเท่ากับ2พายส่วน แลมดา ส่วนโอเมก้าเนี่ย เท่ากับ2พายส่วน t โอเคนะครับ เดี๋ยวน้องไปเช็คอีกทีได้เลยครับผมแล้วก็ v นี่ เท่ากับ f lambda หรือ lambda ส่วน t นะฮะ เป็นสมการประมาณนี้ โดยที่ k เนี่ย k น้องๆอาจจะงงว่า k คืออะไร k มันคือเลขคลื่นนะครับผม เลขคลื่น ส่วนโอเมก้าเนี่ยในที่เรียกความถี่เชิงมุมนะครับ มาร์กไว้ ปึ๊บตัวนี้ เลขคลื่น ตัวนี้ ความถี่ เชิงมุม โอเคนะครับ ไปตรงนี้ไปดูต่อคลื่นบนเส้นเชือก คลื่นบนเส้นเชือกเนี่ย ที่ได้สรุปนะครับผมจะได้เป็นแบบสมการที่เราใช้เลยเนี่ย Vy ลบโอเมก้า a cos kx ลบโอเมก้า t บวก phi ay ก็คืออนุภาคที่เคลื่อนที่ขึ้นที่ลงนะครับผม โอเมก้ากำลังสอง a sin kx ลบโอเมก้า t บวก phi โดยที่ v เนี่ย เท่ากับ square root t ส่วน mu นะครับผมโดยที่ mu เนี่ย ตัวนี้หรือไมโครที่เราเรียกกันเป็นนั่นครับผมมันก็คือ มวลหารด้วยความยาว โอเคเนาะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอย่างนี้ เนาะ น้องสามารถเขียน เพิ่มได้ของ short note เพิ่มอะไรได้เลยนะครับผม แล้วคราวนี้คือมาดูที่พลังงานด้วย พลังงานจลน์ พลังงานจลน์เนี่ย K lambda ถึงพลังงานจลน์ในเส้นเชือกเนาะ1/2 มิว เมกากำลังสอง a กำลังสอง แลมดา อยู่แลมดาเท่ากับ1/2มิวโอเมก้ากำลังสอง a ก็ออกไปตัวนี้1/4แลมดา เพราะฉะนั้น e lambda ทั้งหมดก็คือ1/2มิวโอเมก้ากำลังสอง a กำลังสอง แลมดา ตัวนี้ผมคือพลังงานรวมของมันนะฮะ พลังงานปึ๊บ สองตัวนี้นะ ตัวนี้คือพลังงาน รวมของมัน ซึ่งตัวเนี้ย มันจะ ก็หากับพลังงานที่ใส่เข้าไปต่อหนึ่งหน่วยเวลาหรือว่ากำลังนี่ก็คือ1/2มิวโอเมก้ากำลังสอง a ส่วนสอง ถ้าเราใส่เวลาใช่ไหม แลมด้าส่วนเวลานี่ก็คือ v ถูกไหม นี่เป็นสมการนี้ออกมา ปึ๊บ ไปต่อกันเลยนะครับ นี่ คลื่นเสียง เนี่ยช่วงที่มนุษย์ได้ยินคือเนี่ยสำคัญน้องๆเพราะว่าเผื่อบางทีเนี่ย เอาไว้เช็คช่วงคำตอบไปนะเผื่อน้องแบบหาความถี่เฮิร์ตซ์ออกมาแล้วอ่ะ ขอไว้จึงตกช่วงความถี่ที่มนุษย์ได้ยินนะฮะก็คือ 20 ถึง 20,000 เฮิร์ตซ์นะฮะ ช่วง เพิ่มเติม ช่วง ความถี่ที่มนุษย์สามารถได้ยินนะฮะ ดาว โดยที่ พวกนี้จะสมการคือ Sx ที่ขึ้นกับ t เนาะ S ที่ขึ้นกับ x และ t ก็คือ S max cos kx ลบโอเมก้า t อย่างนี้นะครับผม ส่วนนี่ ตรงนี้แต่ตรงนี้คือ P ครับผม โดยที่ตรงนี้ P คือ เดลต้าความดันนะ ไม่ใช่กำลังตรงเมื่อกี้ของก็คือ เดลต้า P max sin kx ลบ โอเมก้า t ก็คือผลต่างของความดันที่เกิดขึ้นนั่นเองนะครับผมก็คือสังเกตไหมเวลาที่น้องไปใกล้ลำโพงหรือว่าไปอะไรเงี้ย แล้วพอมีเสียงออกมาเสียงกระแทกมาเนี่ยมันมีแบบอะไรตีหน้าเราเนาะเป็นเบาๆนะครับความดันมันดันออกมา โอเคเนาะ ตัวต่อมาเนี่ยตัวนี้สำคัญเลยนะครับ ปรากฏการณ์ดอปเปลอร์ สมการจะเป็นดังนี้ ปึ๊บ V VO V ลบ VS คูณด้วย F งง VO คืออะไร VO ก็คือ V ของผู้สังเกต นะครับก็คือ V เราหรือ V ตัวไหนก็ได้ที่เป็นตัวสังเกตที่รับความถี่เนาะ ส่วน VS ก็คือ V ต้นกำเนิดของเสียง F ก็คือ F ตัวเนี้ย ก็คือความถี่ที่ ตัวเนี้ยปล่อยออกมา ส่วนตัวนี้คือ F ตัวนี้คือตัวที่ตัวนี้ได้ยิน สมมติว่าเวลาโจทย์ถามว่าไอ้ตัวเนี้ยอยู่นิ่งเนาะ V เป็น0ตัวนี้เป็น40อย่างเงี้ย ถามหาว่าไอ้ตรงเนี้ยปล่อยคลื่นความถี่ออกมา 2,000 อยากทราบว่าความถี่ที่ V0 ได้ยินเนี่ยคน O ได้ยินเนี่ย VO ก็ได้ คืออะไรก็แทนค่าสมการจะออกมาเป็น F F ผ่านก็คือความถี่ตัวนี้ได้ยินเนาะ โอเคนะฮะ หลายคนเคยเจอว่าบวกลบลบบวกสมการเนี้ยแต่พี่แนะนำให้ใช้วิธีนี้ดีกว่าครับก็คือ VO และ VS ก็ได้ แบ่งเป็น2กรณีครับผม ไม่ใช่2กรณีเนี่ยแต่ละตัวเนี่ย บวกลบ ก็ต่อเมื่อ ตัวเนี้ย เข้าหาตัวเนี้ยออก จากกัน อันนี้เข้าหากันนะ สัมผัส กัน โอ้ย พี่ใช้คำซ้ำๆเข้าหาสัมผัสกันออกจาก สัมผัสกันออกห่างดีกว่าเนาะออกห่าง สัมผัสกัน เดี๋ยวน้องเจอโจทย์แล้วจะเข้าใจนะครับข้อเนี้ย มาตัวนี้คลื่นกระแทก shock wave ตัวนี้พี่ขอวาดรูปนะครับผมตัวนี้เป็นวัตถุที่นั่นเนาะ กำเนิดเสียงคือ VS เนาะ ตรงนี้คือตำแหน่งปลาย คือ VS เหมือนเดิมเนาะ ไอตัวเนี้ยมันจะปล่อยคลื่นเสียงมาเป็นรอบนี้ ตัวนี้ปล่อยคลื่นเสียงมาอย่างนี้ ปึ๊บรอบตัวมัน ปึ๊บอย่างนี้ ไม่ใช่สี่เหลี่ยม เป็นไง มันจะค่อยกว้างมาเรื่อยๆเนาะถูกไหมเพราะแต่ละช่วงที่มันปล่อยแต่ละจุดของมันเนี่ยพอมันผ่านไปก็จะค่อยขยายแต่ตรงนั้นเองเนาะก็จะค่อยๆขยายขยายขยาย มันจะประมาณนี้เนาะผมจะวาดแค่นี้นะครับผมเพื่อความรวดเร็ว ตรงนี้เนาะที่เป็นเส้นสัมผัส ตัวเส้นสัมผัสเนี่ยลากไปถึงนี้พอดี มันจะเป็นอย่างนี้พอดีลักษณะ ปึ๊บอย่างนี้เนาะ ตรงนี้จะมีคลื่นเสียงที่มันอยู่ระหว่างเดียวเหมือนเดิม ปึ๊บปึ๊บไปต้องเป็นวงกลมสิ โอ้ยเนาะ วงรีก่อนแล้วกันนะเพื่อความมองง่ายเฉยๆแหละ vs ตัวเนี้ย ปุ๊บเนี่ย ตัวนี้คือ vst ในระยะทางที่ไปได้ เนาะ ส่วนตัวนี้ก็คือ vt คือ ความเร็วเสียงที่เกิดขึ้นเนาะ ตรงนี้ตั้งฉาก สังเกตว่าน้องๆที่เราเห็นตรงเนี้ยคือเซตาเนี่ย มุมเนี่ยที่เกิดระหว่าง วัตถุกับ แนวทแยงมหาคนสังเกตอย่างเงี้ยเนาะ เพราะฉะนั้น จากตรงเนี้ยจะได้ว่า ไซน์เซตาเนี่ย เท่ากับ vt ส่วนด้วย vst ใช่ไหม มันเท่ากับ v ส่วน vs พอพูดถึง shock wave ใช่ไหม มันจะมีคำว่านึงขึ้นมาคือ Mach number เท่ากับ m เท่ากับ vs ส่วน v เพราะฉะนั้นจากสองสมการเนี่ย กับตัวนี้แล้วอ่ะพี่รวมเลยกัน จะว่า sin เซตาเท่ากับ1ส่วน m เท่ากับ v ส่วนด้วย vs นั่นเองครับผม โอเคนะครับ ต่อไปก็คือ เรื่องการซ้อนทับ นะครับผม หลักการซ้อนทับก็คือเมื่อขึ้นสองขบวนขึ้นไปมารวมกันจะเรียกว่าการแทรกสอด จะมีสองแบบการแทรกสอดแบบเสริมกับการแทรกสอดแบบหักล้างครับขออภัย การแทรกสอดแบบเสริมเนี่ยก็คือพอมันเจอกันปุ๊บ มันอะไรฮะแอมพลิจูดจะเพิ่มขึ้น นะครับผม ส่วนการแทรกสอดหักล้างคือแอมพลิจูดจะลดลง โอเคนะครับ การซ้อนทับคลื่นแบบไซน์เนี่ย ถ้า y มันให้ y 1มันเอา y 1เท่ากับ a sin kx ลบโอเมก้า t y 2เท่ากับ a sin kx ลบ โอเมก้า t บวกไฟ เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดเอาคลื่นนี้มารวมกันเนาะ จะได้ y 1บวก y 2ให้เป็น สมการ y ใดๆเนาะ รวมจะได้ 2a cos ไพส่วน2 sin kx ลบโอเมก้า t ลบออกบวกไพส่วน2นะครับผม นี่ได้สมการนี้แล้วนี่ อันนี้คือเวลาคลื่นรวมกันนะฮะ วิธีเช็คง่ายๆว่า เป็นเสริมหักล้างก็ดูที่ ไฟล์นะครับผมมุมเฟสเริ่มต้น ก็คือแล้วผม ถ้ามีค่าเป็น0กับพายเนาะอ่ะมีสองค่า0กับพาย อันนี้คือแบบเสริม อันนี้คือหักล้าง โอเคนะฮะ โอ้ยหักล้างครับไม่หักล้ม อ่ะ พอมันซ้อนทับได้นะเรามาดูที่คลื่นนิ่ง คลื่นนิ่งคือเป็นการคลื่นแบบ ที่ มีเฟสเท่ากันแต่เคลื่อนที่ที่ตรงข้ามเนาะ นั่นแหละจะได้ y 1เท่ากับ a sin kx ลบ โอเมก้า t y 2จะเป็น a sin kx บวกโอเมก้า t อ่าฮะ มันจะได้เป็น y เท่ากับ2 a sin kx cos โอเมก้า t อันนี้คือสมการของคลื่นนิ่งนะครับ ตอนนี้คลื่นนิ่งจะมีอะไรพิเศษขึ้นมา มันจะมีจุดที่ amplitude เป็นศูนย์กับจุดที่ amplitude สูงสุดนะครับ คือ บับและปฏิบับหรือโหนดและ antinode โดยที่ตำแหน่งของมัน บับ หรือโหนด ก็คือตำแหน่งของมัน x เนี่ยเท่ากับ n lambda ส่วน2เมื่อ n เท่ากับ 0 1 2 ไปเรื่อยๆ ปฏิบัติ antinode ก็คือ x เท่ากับ n lambda ส่วน4เมื่อ n เท่ากับ 1 3 5 ไปเรื่อยๆนะครับผม คือเวลาเช็คนะครับผม นะฮะตำแหน่งของมัน ต่อมา พอมันนั่นนะเป็นคลื่นนิ่งในเส้นเชือก ตัวนี้พิเศษนิดนึงก็คือ ความถี่ของมันจะเท่ากับ n ส่วนด้วย 2 L วันที่ t ส่วนมิว น้องอาจจะงงมาจากไหนก็คือมาจาก Fn เท่ากับ nv ส่วน 2L เนาะในเส้นเชื่อมก็คืออะไร v ก็คืออะไรฮะ v ก็คือ square root t ส่วน l เนาะไอ t ส่วนมิวเนาะ ก็เลยได้เป็นตัวนี้ และคราวนี้ Fn เนี่ยมันจะเท่ากับ n f1 f1 ก็คือความถี่ธรรมชาติหรือความถี่เริ่มต้นนะ โอเคนะครับ คลื่นในท่ออากาศ ท่อปลายเปิดเนี่ยครับสำคัญตรงนี้ว่าความถี่ของมันเนี่ยก็คือ nv ส่วน 2L โดยที่ n เท่ากับ 1 2 3 ส่วนท่อปลายปิดจะเป็น nv ส่วนด้วย 4L เมื่อ n เท่ากับ 1 3 5 ไปเรื่อยๆนะครับผม อันนี้คือท่อปลายเปิดเนาะปลายเปิดคือเปิดสองข้างครับ ปลายปิดคือปิดฝั่งหนึ่งเปิดฝั่งหนึ่งนะครับ มันไม่มีท่อแบบปิดสองด้านหรอกนะครับ เพราะงั้นถ้าเสียงเข้าไปก็ ทำยากนะครับมันยากเกินไปนะไม่สนใจนะฮะ ต่อมาการสะท้อนของคลื่น เอาละแต่ทบทวนนะปลายตึงก็คืออะไรฮะ พี่ใช้คำนี้ดีกว่านะ เฟสเปลี่ยนเนาะคือ delta phase เท่ากับ 180 delta phase เท่ากับ 0น้องเข้าใจเนาะก็คือเฟสไม่เปลี่ยน นะครับ โอเคเนาะ ส่วนตรงนี้ beat ก็ f beat ความถี่ beat เนี่ยเท่ากับ f1 ลบ f2 แบบ absolute นะครับผม ปึ๊บ สำหรับเนื้อหาบทนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมก็ เป็นการสรุปโดยสั้นๆนะครับผม เพื่อให้น้องๆมีเวลากระชับในการทำโจทย์มากขึ้นนะครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปในการคลิปทำแบบทดสอบ ชุดที่1ครับผมชุดแรกครับผม มี2ชุด2ชุดแรกกับชุดหลังนะครับผม สำหรับนี้โอเคครับบ๊ายบาย